เริ่มต้นคืนนี้กับกรณีทหารพรานที่เหยียบกับระเบิดจนขาขาดที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วก็มีการเตือนเพื่อนร่วมงานให้ระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ครับ สิบเอกธีรพลเพียขันทีทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดจนเสียขาซ้ายระหว่างลาดตระเวนที่ปราสาทตาเมือนธมล่าสุดปลอดภัยแล้วนะครับโดยแพทย์โรงพยาบาลสุรินทร์ได้ผ่าตัดและดูแลอย่างเต็มที่จนผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นและย้ายไปพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษ ด้านภรรยาเผยว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่สามีก็บอกว่ากำลังใจดีชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอ ขณะที่สิบเอกธีรพลฝากเตือนเพื่อนร่วมงานให้ระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ด้านนางมารตีนลิตาอันดาโมโฆษกสบทก.ด้านการต่างประเทศระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศได้ประณามกัมพูชาอย่างรุนแรงกรณีใช้ทุ่นระเบิดสังหารซึ่งถือเป็นการละเมิดอธิปไตยไทยและอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน นอกจากนี้ไทยยังเรียกร้องให้ประเทศที่ช่วยเหลือการเก็บกู้ระเบิดของกัมพูชาพิจารณาการให้ความช่วยเหลืออีกครั้ง โดยวันศุกร์นี้จะเชิญรัฐภาคีอนุสัญญามารับฟังข้อเท็จจริงเป็นการเฉพาะด้วย ด้านสบทก.ยังชี้แจงนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีการยุติบทบาทของศูนย์และยังคงปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาเสถียรภาพความมั่นคงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเพราะจะต้องประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบโดยพิจารณาจากข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์และข้อเท็จจริงในพื้นที่เพื่อให้การตัดสินใจสอดคล้องกับผลประโยชน์แห่งชาติและความปลอดภัยของประชาชนครับ